กระชากขึ้นมาแล้วมองข้างหน้าฝากมาแต่จับไม่ดีแต่ยังได้อยู่ครับเบิ้ลมาจังหวะเดียว แล้วสปีดมาตรงนี้ยิงโอ้โหเพื่อนเติมมาแต่ไม่ให้ครับตัดใจยิงเองครับ อีกแล้วครับแต่ตามมาเล่นถึงหรือเปล่าแต่ผลักไปแล้วลูกนี้ยังได้อยู่ครับเป็นปะทะไหลต่อไหลนะ ดีดต่อมาผู้ตัดสินไม่ว่าอะไรแล้วจะเปิดไหมไม่เปิด2คนสุดท้ายจะเสียไหมยังได้อยู่ชัยปราการเสียบอลตรงนี้ยังมาจิ้มได้แล้วบอลยังเข้าทางสุดท้ายยังไง เก็บไว้ได้ครับอำเภอเมืองยังไม่มีปัญหาครับช่วยกันได้ครับ แต่ตรงนี้โดนของขาผู้ตัดสินไม่ว่าอะไรครับ 2-3 คนจิ้มออกมาได้โดนเหยียบไปผู้ตัดสินไม่เป่าครับเอาเลยครับโหลดมาชัยปราการแหม ยังถึงครับบอลยังถึงผู้รักษาประตูครับอำเภอเมือง ยิงลูกนี้มาแล้วโอ่งทิ้งไปก่อนครับไม่ปล่อยผู้รักษาประตูเล่นครับอันตรายเหมือนกันครับตรงนี้ ยืนอยู่ตรงนั้นก็เคลียร์ไปก่อนครับ แต่ก็ถือว่าไม่มีตัวประกบแล้วให้กันมาง่ายๆอย่างเงี้ยครับสุดท้ายโอ้โหเร็วกว่าแล้วยังได้อยู่จะเคลียร์จังหวะนี้ โอ้เกือบไปครับจะฟ้องเอาแฮนด์บอลครับผู้ตัดสิน ไม่ว่าอะไรครับโอ้โหจังหวะจะเคลียร์ก็ไม่เคลียร์ครับนี่ดูจังหวะภาพช้าครับ โดนมือก็จริงนะแต่ว่า โอ้โดนมือครับแต่จังหวะกลางด้วยครับแต่ว่าบอลมันไวครับเอาแล้วครับ จังหวะเพื่อนสายเติมอีกแล้วครับสายเติมอีกแล้วจังหวะนี้โอ้โหแต่บอลไม่ดีครับแม่ไปแตะแล้วไปเข้าทางเขานะครับ วิ่งมาแล้วเปิดมาเลียดๆที่เสาแรกไม่มีใครครับเคลียร์ไปก่อนแต่บอลยังไม่ห่างหายไปไหนสุดท้ายเข้ามือผู้รักษาประตูครับ แล้วจับบอลแล้วตัดใจจุดพลุอีกแล้วครับโหม่งมาไม่ล้ำจับบอลดีแล้วมีโอกาสจะยิงไหมไม่ยิงยังไม่ยิงสุดท้ายตัดใจซัดแล้วโอ้โหติดเซฟ แล้วปล่อยให้ผู้รักษาประตูเล่นครับโอ้โหมันก็จะเสี่ยงๆหน่อยๆครับปล่อยอย่างนี้ ไปครับชัยปราการยกมาลูกนี้เอาแล้วครับโอ้โห4-3ครับจังหวะลงๆเยอะมากครับเดี๋ยวโอ้กลายเป็นว่าโอ้โหการตัดสินใจครับนี่ครับ อำเภอเมืองก็ไม่ยอมก็จะไปก็ไปไม่ได้ครับโดนเตะมาจังหวะนี้ยังไงครับชัยปราการกระชากมาเองแล้วยิงโอ้โห มุมไม่มีนะครับกับระยะที่ไกลครับกลายเป็นข้ามคานออกไปครับมาดูจังหวะเตะมุมครับเปิดเข้ามาตรงกลางได้โขกตรงนี้เรียบร้อยครับโอ้โห เอาจนได้ครับอำเภอเมืองครับ มีโอกาสอยู่หลายทีครับถ้าวันนี้ยิงไม่ได้ก็ต้องเสียใจกันไปข้างเลยครับ เปิดขึ้นมานี่ ขึ้นคนเดียวตรงนั้นครับถือว่าขึ้นลำบากนะครับแต่โหม่งได้สวยครับลูกนี้สุดท้ายโฮไปโฮมายังจะเอาครับลูกที่2ครับ สุดท้าย เป่าจบเกมครับ1-0ครับอำเภอเมืองเชียงใหม่เอาชนะอำเภอชัยปราการไปได้ครับ เป็นทีมสุดท้ายที่ได้เข้ารอบในวันนี้ครับ